ไปดูเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมที่ภาคใต้นะคะ มีที่ชุมพรกับที่สงขลาตอนนี้เนี่ยเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศ
ค่ะ
ไปดูค่ะ ตอนนี้สองพรรคใหญ่ทั้งพรรคพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์หาเสียงกันอย่างเต็มที่นะคะสำหรับการเลือกตั้งซ่อมที่จะมีวันที่ สิบหก มกราคมนี้แล้วค่ะ โดยเฉพาะที่จังหวัดชุมพรนะคะ ทางพรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคก็นำผู้บริหารพรรคลงพื้นที่ไปขอคะแนนเสียงให้กับนายอิสรพงษ์มากอำไพซึ่งเป็นผู้สมัครของพรรคค่ะ ประชาธิปัตย์นี้ตั้งเป้าบอกว่าต้องการรักษาเก้าอี้เดิมของพรรคไว้ให้ได้ หลังจากบอกว่าตอนนี้มีการใช้อำนาจรัฐเข้าแทรกแซงการเลือกตั้งซ่อมนะคะ ส่วนพรรคใหญ่อีกพรรคหนึ่งพรรคพลังประชารัฐเมื่อคืนมีการเปิดเวทีปราศัยที่อำเภอสวีพร้อมกับประชาธิปัตย์ด้วย แล้วพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคไปเองนะคะ มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไปร่วมปราศัยด้วย ก็ทำให้บรรยากาศในพื้นที่ค่อนข้างคึกคักทีเดียวค่ะ นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ในฐานะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยผ่านรายการใต้เตียงการเมืองทาง Ch3ThailandNews เมื่อวันศุกร์นะคะ ยืนยันว่าการแข่งขันกันระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์นั้น จะไม่กระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาล ทั้งสองพรรคเนี่ยยังเดินหน้าทำงานร่วมกัน เช่นเดียวกับบรรยากาศภายในพลังประชารัฐที่ยืนยันว่าตอนนี้ไม่มีความขัดแย้งกัน ไม่มีการใช้ตำแหน่งรัฐมนตรีของสามรัฐมนตรีที่มีความใกล้ชิดกับนายกเป็นเดิมพันในการเลือกตั้งซ่อมทั้งสามแห่งค่ะ